ก่อนจะเริ่มคลิปกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยณบ้านเด็กเปรตคนหนึ่ง Five Nights at Freddy ภาคที่ 4 พากย์มั่วนะเว้ย นรกด้วย ฉันพร้อมแล้ว เที่ยงคืน1 วินาที โอ้โห เป็นเด็กเป็นเล็กหัดนอนดึก ครับ ก็ไปนอนละ ฟังเสียง ฉันขอแค่รหัส Wi-Fi มีหรือกระต่ายวะ ฉันไม่กล้าเลยฮะ เฮ้ย อ้า ว้าย โอ๊ย ไปละ เป็นสักทีที่ฉันอยากให้ฉันไป เริ่มร้อนแล้วแฮะ ฉันไม่กล้าไปแล้ว เดี๋ยวมึงเสร็จกูแน่ เฮ้ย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  ไอ้นี่ทำไปแล้วไปสีกูอีก ไหนขอฟังเสียงหน่อยสิ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ freddy แป๊บนึงแป๊บนึง ว่ามา freddy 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 อะไร นายเล่นคนห่วย นายรู้ตัวไหม เฮ้ย พวกนายเงียบๆหน่อยได้ไหม เฮ้ย อย่ามาสั่งกูสิวะ มึงเงียบๆหน่อยดิ เฮ้ย ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แกเพิ่งเป็นเด็ก3 ขวบ อย่ามาสั่งสิเว้ย เฮ้ย กลับในห้องดีไหม มึงกลับมาห้องเฟรดดี้มึงจะ โอ้ย โอ้ยโคตรเบื่อเลย เฮ้ยนี่เจ้าหนู ฉันชื่อชิก้านะ เธอเบื่ออยู่ใช่ไหม ใช่ละ เนี่ย ฉันมีหวังอยู่แค่จะเล่นเกม Five Nights at Freddy's World น่ะ มันโคตรหนุกเลย เฮ้ย ฉันขอรหัส Wi-Fi ไง ไม่ให้ ตึก ทำเชี่ยอะไร โทรศัพท์พังแล้วมั้งไอ้หนู